เจอแล้วค่ะ อุ้ย รู้สึกว่าเธอเนี่ย ป๊าดเฒ่าแล้วเสียดาย อุ้ย มาช้าไปเด้นี่ มาช้าไปจ้า นางเฒ่าแล้ว ว้า นี่นี่นี่มันมาแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ไหนดูสิ ว้าว ดอกเบ้อเร่อเลย อย่างสวย ป๊าด อุ้ย ทาก เดี๋ยวเอาออกก่อน นี่ สวยงามค่ะ ยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่นะคะ ดู โอ้โห กลัวทาก เอ้ย หักเลยเนี่ย เนี่ย สวย ดอกสวย ถ้าไม่เหยียบเมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะ เดินผ่านแน่ๆเลย เหยียบไปดอกหนึ่งนู่น เหยียบตรงนั้นนะ ยังมีอีกดอกหนึ่งตรงนู้น เดี๋ยวเก็บกัน ป้า เสียดายสิ เสียดายแท้ เหยียบไปดอกหนึ่ง ป้า อย่างสวย อย่างสวย นี่ค่ะ นี่ ว้าว สองดอกสวยๆ นี่ค่ะ ว้าว กำลังขึ้นแน่ๆเลย สวยงาม นี่ค่ะ ปิดรู เกือบเต็มตะกร้าอีกแล้ว หาดูอีก ค่ะ สองดอกค่ะ ดอกน้อยๆ โอ้โห <laughs> นี่ค่ะ ว้าย ทาก ออกไป ปึ๊ด ออก ออก ออกไปซะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ว้าว แข็งแต๊ก สวยงาม นี่ สองดอกนะคะ สวยๆ สวยๆ บ้า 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 นี่ ปาด ตัวทากปักเอก เอาออกไปทาก เดี๋ยวหาไม้เขี่ย ออกไป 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 นี่ นี่แหละ ดอก ไม่มีใครเห็น ให้หลงหูหลงตาเขา นี่ค่ะ สวยงาม สองดอก นี่ค่ะ ออกมารอรถนะจ๊ะ โอ้ย ถ่ายยังไงเนาะ ตอนนี้ออกมารอรถ รถไฟผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง เห็ดสวยๆค่ะ นี่ค่ะ ออกจากป่าแล้วนะคะ มารอรถแล้วเนี่ย รอรถไฟ นี่จ้ะ เมื่อเช้าเพื่อนมารับ นี่ เห็ดปีกนก กับเห็ดไอ้นี่ เห็ดโคนน้อยเนี่ย กับเห็ดหมอก นี่เห็ดหมอก ดอกเล็กๆเอาไปดองนะคะ โอเค นี่ค่ะ มีทั้งสวยบ้างไม่สวยบ้างค่ะ เข้ากันไปนะจ๊ะ